ใครทิ้งความคิดไม่ไหวก็ สร้างความคิดขึ้นวิตกวิจารณ์ แต่ให้เป็นไป ในเรื่องของ อริยสัจสี่ เรื่องของปฏิจจสมุปบาท เป็นไปในเรื่องของมรรควิธีที่พระศาสดาทรงตรัสสอน พิจารณาอาหารเป็นปฏิกูล พิจารณาความไม่งามของกาย พิจารณากายเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ก็ได้นะ แต่ให้ทราบว่า ขณะนั้น ภวะปฏิลาภิกานิกับอุปติปฏิลาภิกานินั้นก็ยังคงมีอยู่ และก็จะมีการสั่งสม ความเคยชิน สั่งสมนิสัย อันนี้ต่อไป ถ้าใครมีปัญญาเห็นถึงสังโยชน์เบื้องสูงก็ให้พยายามละพยายามทิ้ง ในทุกๆความคิดได้เลย ที่สุดของการทิ้งความคิด ก็คือการที่ทำให้วิญญาณไม่มีที่ตั้ง ไม่ให้มีที่ตั้งในนามธรรมทั้งหมด เอามาตั้งใน รูปเพียงอย่างเดียว วิญญาณก็จะตั้งอาศัยอยู่ในความเป็นปัจจุบัน ไม่ไปสร้างอดีตไม่ไปสร้างอนาคต